วันนี้เราจะมาทดสอบกับฟอร์มาลดีไฮด์ เพื่อดูว่า แอทโมสเฟียร์ สกาย ลดสารเคมีในอากาศได้มากน้อยเพียงใดค่ะ
ผมจะปล่อยสารฟอร์มาลดีไฮด์เข้าไปในห้อง จากนั้นก็จะเปิดเครื่อง และเครื่องก็จะกรองฟอร์มาลดีไฮด์ออกจากห้อง ส่วนนี้สนุก เพราะผมได้ใช้ไนโตรเจนเหลว ทั้งนี้ก็เพื่อให้เซ็นเซอร์วิเคราะห์ในอุณหภูมิที่เย็นจัด เรามีปั๊มสุญญากาศที่ดึงอากาศจากห้องทดสอบเข้าสู่เครื่องวิเคราะห์ สามารถตรวจจับก๊าซใดๆก็ตามที่ถูกใส่เข้าไปในเครื่องวิเคราะห์ได้ แม้มีปริมาณน้อยนิด มีฟอร์มาลดีไฮด์ในห้องในปริมาณที่น้อยมาก ดังนั้นค่าพื้นที่ตรงนี้จึงต่ำมาก เห็นได้ชัดว่าหายไปในช่วงที่แอตโมสเฟียร์กำลังทำงาน